เงินก็เปรียบเหมือนกับคนที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง การอาศัยอยู่ร่วมกับเงินไม่รู้จักวางแผน เงินนั้นก็จะหนีหายไป เงินก็เปรียบเหมือนกับคนที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง มีอารมณ์แล้วก็มีความตั้งใจ ไม่ต่างจากคน เงินบางประเภทก็จะชอบอยู่ร่วมกันกับคน เงินบางประเภทก็ชอบอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ ที่ที่ตัวเองชอบ แล้วก็จะมารวมตัวกันตามกระแส เงินจะชอบอยู่กับคนที่ยอมรับในคุณค่าของตัวเอง และก็จะนำพาความวอดไวมาให้สำหรับคนที่จ่ายเงินอย่างสะเพร่า เงินก้อนนั้นก็จะสูญหายไปในพริบตา เงินจะไม่ยอมเข้าใกล้กับคนที่ใช้จ่ายอย่างสิ้นคิด เพราะนี่คือคุณสมบัติของเงิน บางคนก็รักเงินมาก เก็บสะสมเอาไว้ไม่ยอมให้หลุดลอดออกไปไหนเลย แล้วถ้ามันได้ออกก็จะไปบอกกับเงินอื่นๆว่า คนนี้นะขี้เหนียวมาก แต่ถ้าเงินที่ถูกใช้ไปกับสิ่งที่มีคุณค่า มันก็จะซาบซึ้งและก็จะชักชวนเงินอื่นๆ มาหาเจ้าของอีกด้วย เหมือนกับเพื่อนคนหนึ่งอย่าใช้เงินก้อนเล็กก้อนน้อยมั่วซั่วสุรุ่ยสุร่าย แต่ควรที่จะใช้เงินก้อนใหญ่ไปกับสิ่งที่เหมาะสม แล้วก็อย่าใช้เพื่อนคนนี้เกินตัว เพียงเพราะว่าอยากจะโอ้อวด ถ้าเกิดว่าธุรกิจที่มีกระแสเงินสดไม่ดี ถึงต่อให้มีกำไร ก็มีโอกาสสูงมากเลยที่จะไม่สามารถจ่ายเงินให้กับพนักงานได้ และการที่เรามีเงินเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แล้วการที่เรามีรายได้ชั่วคราว หรือว่ามีเงินไหลเข้ามาแบบเป็นจำนวนมากในคราวเดียว เราจะไม่ได้รับเท่าเดิมในทุกๆเดือน ก็อาจจะคิดว่าและสุดท้ายก็อาจจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายตามใจชอบได้ ท้ายที่สุดก็ไม่สามารถเก็บเงินสะสมเอาไว้ได้ ทั้งที่รู้ว่าเงินจำนวนนั้น แต่มีน้อยคนมากที่จะคิดได้แบบนี้แล้วก็จะสามารถประหยัดอดออมเอาไว้ได้ คนกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถและก็มีพรสวรรค์เราสามารถคาดการณ์อนาคตได้ แล้วมันก็จะทำให้เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ เงินมีความสามารถในการดึงดูดเงินที่อยู่ใกล้ๆให้เข้ามาอยู่ด้วยกัน แล้วยิ่งมีเงินจำนวนมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดึงดูดให้เงินนั้นเข้ามามากยิ่งขึ้นอีกด้วย แต่มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาจากหัวใจของเรา มันเป็นสิ่งที่สร้างมาจากความตั้งใจที่จะเก็บสะสมมัน ผู้ลงทุนจำเป็นที่ต้องมีวิสัยทัศน์ต่ออนาคตให้มาก แล้วหลักเกณฑ์สำคัญของวิสัยทัศน์นั้นก็คือ จะจัดการกับความเสี่ยงได้ยังไง แต่ถึงแม้ว่าการคาดเดานั้นจะถูกต้อง แต่ความเสี่ยงก็ยังคงเท่าเดิม กำไรที่ได้มันก็ต่างกันออกไปตามจังหวะเวลาที่เข้าซื้อนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในด้านของการลงทุนอย่างยืนยาว ก็จะต้องเข้าใจความเสี่ยง จงกลัวในยามที่คนอื่นกล้า และจงกล้าในยามที่คนอื่นหวาดกลัว วิธีเดียวที่จะทำให้เรารวยขึ้นได้ก็คือ การตั้งใจว่าเราจะไม่รีบร้อนที่จะร่ำรวย การที่มีทรัพย์สินที่มั่งคั่งในวัยประมาณ 40 ถือว่าเร็วมาก แล้วก็ในบรรดาคนหนุ่มสาวที่ร่ำรวยขึ้นมาอย่างรวดเร็วในช่วงวัย 20 หรือว่า 30 ปี น้อยคนมากที่จะสามารถรักษาความมั่งคั่งได้ชั่วชีวิต อายุที่ดีที่สุดในการเป็นคนรวยก็คือ พ้นวัย 50 ปีไปแล้ว ในวัยหนุ่มสาว พวกเราอาจจะอยากรวย แต่ก็ยังขาดทักษะในการ บริหารจัดการกับความร่ำรวยนั่นเอง แล้วกำไรที่ได้จากการลงทุนหรือว่ากำไรที่ได้จากการทำธุรกิจ ก็อาจจะมากองอยู่ตรงหน้า แต่ว่าเนื่องจากเรายังไร้ความสามารถในการเก็บรักษาทรัพย์สิน เราหาได้ แต่เรายังขาดความสามารถในการเก็บรักษา อยากจะรวยไวๆเนี่ยมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าเรากำลังเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่นหรือไม่ก็แค่อยากจะโอ้อวดให้คนอื่นได้รู้ เราจะต้องสะสมความร่ำรวยอย่างช้าๆในการหาเงิน ความสามารถในการเก็บเงิน ความสามารถในการรักษาเงิน และความสามารถในการใช้เงิน ทั้ง 4 ความสามารถนี้ค่ะ เปรียบเสมือนกับขาโต๊ะทั้ง 4 ข้าง ถ้าเกิดว่าข้างใดยาวเกินไปหรือว่าสั้นเกินไป ก็อาจจะทำให้โต๊ะนั้นล้มลงได้ เราควรที่จะเรียนรู้เรื่องของเงินให้ดีซะก่อน เราอาจจะไม่สามารถรักษาเงินที่เราหามาได้ ให้อยู่กับเราได้นานๆได้นั่นเอง ส่วนความล้มเหลวที่เกิดขึ้นตลอดคือนิสัย อย่างพรุ่งนี้จะต้องเปิดร้านค้า จะต้องขายของ จะต้องขยันขันแข็งเตรียมตัวอย่างเต็มที่ ทุกการกระทำเนี่ย มันจะเชื่อมโยงกันเป็นทอดเป็นทอดนะคะ อันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ความโชคร้ายอะไร แต่เป็นเพราะว่าเขาทำตัวเขาเอง มันก็เลยทำให้ตกอยู่ในสภาพที่อับโชค แล้วก็ปล่อยให้ชีวิตก็ รู้สึกว่ามันไหลไปตามยถากรรมนั่นเอง ลองตรวจสอบดูสิว่า เราเนี่ยจริงไม่จริง ไปตรวจสอบดูให้ละเอียดนะ คนที่โชคดีเสมอ แม้ว่าจะเป็นในยามปกติก็ตาม อะไรโชคดีเป็นไปได้ยังไง หาที่จอดรถก็ได้ในทันที เวลาที่ทำธุรกิจอะไรทุกอย่างก็รู้สึกว่าลื่นไหลไปหมดไม่มีอุปสรรคอะไรเลย เขาเป็นคนฉลาดที่คิดเป็นคนที่วางแผนรอบคอบอะไรทุกอย่าง เวลาที่คนแบบนี้ทำธุรกิจเขาก็จะพยายามมองหาไอเดียที่เหมาะสมกับธุรกิจในยุคสมัยนั้น และก็จะออกมาจากวงการนั้นได้ก่อนที่จะตกยุคด้วยนั่นเอง เพราะว่าเขามองอนาคตออก แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างมาจากผลลัพธ์ที่เขาได้เฝ้าสังเกตการณ์และก็เรียนรู้มาเงินแต่ละก้อนก็จะมีกระแสเวลาที่แตกต่างกัน ที่เราชอบเรียกกันว่าเงินร้อนกับเงินเย็นนั่นเอง แล้วการที่จะประสบความสำเร็จในการก่อตั้งธุรกิจนั้นด้วยตัวคุณเอง แต่การจะสร้างธุรกิจหนึ่งมันจะต้องอาศัยการทุ่มเทแบบเราจะต้องมีความกล้าหาญอดทนพยายามต่อความทุกข์ยากความเจ็บปวดรักษาชื่อเสียงให้ยืนยาวอีก ไม่ว่าจะเป็นการหาไอเดียใหม่ๆในการต่อยอดธุรกิจการอย่างไรก็ตาม แล้วเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็รวมถึงมีอิสระที่จะได้ทำอำนาจในการตัดสินใจและมีอิสระเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง ยิ่งบริษัทเติบโตมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นได้เร็วมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ห้ามนำรายได้ในอนาคตมาใช้ในปัจจุบันเด็ดขาด เลิกใช้บัตรเครดิตตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป มีแค่บัตรเดบิตอย่างเดียวก็พอแล้ว ด้วยแนวคิดที่ว่า ซื้อเพื่อรับแต้ม ซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นกับชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะถ้าเกิดว่าเก็บเงินเอาไว้เฉยๆในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าลดลงเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อนั่นเองทำไมเราถึงไม่มีความรู้ทางด้านการเงินเพียงพอทำไมความรู้ในเรื่องการเงินถึงไม่มีสอนอยู่ในระบบการศึกษา ใครที่อยากจะมีอิสระ คุณจะต้องมีความรู้ด้านการเงินเป็นอย่างมาก เราจะต้องหาเงินได้มากเท่าไหร่ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนรวยได้ มาตรฐานของความร่ำรวยทั่วไปมีรายได้ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยต่อเดือน ความร่ำรวยเนี่ยมันเป็นเพียงการเปรียบเทียบ แล้วคนที่เอาแต่เปรียบเทียบเงินของตัวเองกับเงินของคนอื่น ก็จะไม่มีทางร่ำรวยได้ คนแบบนี้ไม่ว่าจะหาเงินได้เท่าไหร่ ก็จะรู้สึกยากจนอยู่เสมอนั่นเอง